อ่ามาครับ ปลาทอดโรยเกลือนะครับ โรยเกลือครับโรยเกลือ ตรงหน้าด้วยครับ อ่าตัวเดียวปลาไปทอดครับตัวเดียว อ่านี่ครับ น้ำมันร้อนแล้วครับเอาปลาลงไปทอดเลยครับ อ่าตัวเดียวครับดานอาทิตย์ก่อนครับ ที่ช่วยครับ นี่ครับอีกชิ้นเราลงไปทอดกันครับปลาอินทรีกับวันนี้ อ่านี่ครับ ทอดเสร็จแล้วครับ ตัวเดียวตำน้ำแกงราดครับ อืมนี่ครับปลาอินทรีครับทอดเต่านี้ก็ร้อยเดียวนี่ครับจริงๆครับทำน้ำแกงราดกันแล้ว นี่ครับตั้งกระตา ใส่น้ำเกลือครับ อ่าเดี๋ยวเคี่ยวน้ำเกลือแตกมันร้อนครับ นี่ครับ กล่าวแตกมันแล้วได้เครื่องแกงครับ อ่าใส่เครื่องแกงครับ เดี๋ยวทำด้วยเกลือครับ อ่า ให้เกลือข้าวกันนะทีครับ นะครับปรุงรสกันก่อน ใส่น้ำตาลครับ ใส่แป้งหวานครับ น้ำปลาไปแล้วคิดช้อนครับ เสร็จแล้วเติมบัวทีครับ อ่านะครับ เสร็จแล้วโรยใบกรูดไปในนี้สักนิดก่อนครับ เดี๋ยวค่อยโรยหน้าตกแต่งครับ อ่าเรียบร้อยครับ ปิดแก๊สได้เลยครับ ถึงเอาไปราดบนปลาได้เลยครับ อ่านี่ครับ เสร็จแล้วตั้งราดตักราดบนตัวปลาเลยครับ นี่ครับราดไปเลย อ่าแต่ได้ก็ใช้ใบจาดครับ เทว่ำไปเลย อ่าเสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับรุดตายตายรุดโรยใบกรูดครับ เพื่อความช่วยห้ามครับ เติมกลิ่นหอมกันครับ อ่านี่ครับเสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยครับ ชูจี้ปลาอินทรีครับ ว่าหยาบหยาบลาพี่น้องเอ้ยเมนูนี้